ากพิมพ์จอครับพี่น้องกำลังเล็งมือติดตั้งครับพี่น้องพี่น้องนาหันกับกำลังปูสาเช่นกันครับผมตาสอนไล่ของครับผมจากบ้านไกลเลื่อนเคียงครับผมขอบคุณความมาความแพงพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดได้กำลังรับชมนี่ครับพี่น้องทางบ้านนะครับผมฟ้องมาปูสาเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับคุณพี่พิสมัยสำหรับ
ส่งดาวให้ส่งดาวแล้วจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณดาว35ดวงนะครับผมฟังเด้อทีมงานไม่ต้องขอบคุณนะครับ ครับผมงานฟรีไหมงานฟรีครับซีดาตกแรงมากลูกมันๆเด้อลูกขอบคุณนะมีกลุ่มปิดหรอคะ
อันนี้
วันนี้กลุ่มปิดอยู่ที่ลำซิ่งนะครับพี่น้องวันนี้วงใหญ่ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมแต่ว่าวันนี้พ่อจ๋าลูกจ๋าไปขึ้นลำซิ่งลูกจ๋าขึ้นลำซิ่งช่วงทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องขึ้นลำซิ่งเสร็จประมาณ2 ทุ่มแล้วก็จะบินตรงมาที่ชัยภูมินะครับผมไลฟ์สดวงใหญ่วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมมีแต่ลำซิ่งเด้อพี่น้อง
กินเองท่านมา
รถแห่พงศกรกำลังมวนครับผมเทพธิดานาคีน้อยอาอายสกุณาพรนกพงศกรหมอลำเสียงเกาะนาคี จงปังปัง1 วัน 1 ล้านวิวเด้อสาธุขอบคุณนะครับผมปังปังค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีแม่หน่อยครับขอให้ปังปังนะคะขอบคุณพี่สาวครับผมสวัสดีจ้าแอดมินคนรอครับผมขอให้ปลอดฝนนะลูกครับผมปังปังเด้อเสียงหกขอบคุณนะครับผมตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งพี่น้อง
คุณพี่พิสมัยคุณพี่ไก่นะครับ
งานฟรีไหมงานฟรีครับพ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นกี่ทุ่มจ้าขึ้นปกติเลยครับผมพ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นวงใหญ่ปกติเลยครับพี่น้องแค่มางานเข้างานช้านิดนึงครับเพราะว่าติดงานลำซิ่งที่ อุดรธานีผมแต่ว่ามาทันช่วงเปิดตัวแน่นอนครับ แม่ไปลำซิ่งแล้วเด้อซื้อวัดเขาแล้วลูกขอบคุณแม่นะครับผมขอบคุณแม่นะครับ พาพี่น้องเลาะเบิงหนางานครับผมตอนนี้ครับ บริเวณเวทีพี่น้องทั้งเวทีกำลังคึกคักครับผมหนูจะไปนะคะเจอกันนะครับพี่น้องครับ
ซื้อคูปองได้เลย
บริเวณท่านั้นก็สิเป็นส่วนของเต็นท์ศิลปินครับพี่น้องบริเวณรถบ้านนะครับผม หนูอยู่บ้านเข้าพอดีมาเจอกันนะครับผมมาเจอกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นบริเวณรถลังนะครับผม ลังตอนนี้กะล่อเล่นเสืออาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำครับพี่น้องมาเอาลังไปไว้ล็อกมาไปไว้เต็นท์ครับผมอันนี้เป็นรถพี่ออสบุญชรินนะครับ ลำซิ่งงานเจ้าภาพลำซิ่งหน้างานชมฟรีเด้อพี่น้องหน้างานชมฟรีเด้อครับผมลำซิ่ง ครับผมลำซิ่งหน้างานชมฟรีนะครับวันนี้หมอลำเสียงหกหน้างานก็ชมฟรีเหมือนกันครับพี่น้อง ส่วนวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมหมอลำเสียงหกนกพงศกรวงใหญ่ไม่มีกลุ่มปิดนะครับวันนี้มีแต่ลำซิ่งนะครับพี่น้องสามารถซื้อวัดจองตั๋วขอรับชมกลุ่มปิดลำซิ่งเด้อครับพี่น้องพบกับพ่อจ๋าลูกจ๋าได้ช่วงแรกครับพี่น้องประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับพ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นลำซิ่งนะครับผมเสร็จจากงานลำซิ่งพ่อจ๋าลูกจ๋าก็จะบินตรงนะครับที่บ้านเข้าชัยภูมิขึ้นวงใหญ่ต่อนะครับพี่น้องวันนี้นะครับผมวงใหญ่ไม่มีกลุ่มไม่ มาทางส่วนนี้จะเป็นบริเวณรถถุงนะครับพี่น้องเทียมลงถุงกำลังลงถุงครับผม สวัสดีครับร้อนหน้าจอหมอลำซิ่งครับเจอกันในลำซิ่งนะครับผมกินเขาเราบอลลูกเบอร์กินละครับผมลงไปลำซิ่ง17 19ก็ลงไม่เคยขาดจะอะไรขอบคุณนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม นี่คือบริเวณรถถุงครับพี่น้อง รถเพิ่นก็สิจอดตันไปนี่พี่น้องเพราะว่าบ่มีสังกะสีเนาะครับผมนะพวกเราแต่พาพี่น้อง โอ้ย วันนี้นะครับผมพี่แม่อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้าชมไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำซิ่ง นักสิ่งเสียวิหงนพงศกรครับผมดอกเหมยเป็นนภาสมสุขนะครับผมวันนี้มีน้องอาอายด้วยนะครับผมครับพี่น้องขึ้นตามช่วงเปิดตัวปกติเลยนะครับผม อาอายอยู่ไหนคะอยู่อุดรครับอีหลาน้อยคือลำซิ่งก่อนเด้อครับผม